ที่ปาก
อ่าไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาน้องอาย่านะคะ ไปชมวิวแล้วก็จะไปถ่าย อ่าทุ่งทุ่งข้าวนะคะ เขาเรียกกันไงทุ่งนา อ่า เราจะไปถ่ายทุ่งกำทุ่งนานะคะ เป็นนาข้าวกำลังออกดอกข้าวสวยงามมาก ชื่อร้านชะตาธรรมชาตินะคะ อยู่แถวแถวใกล้ๆบ้านโบนี่แหละ โบไปขออนุญาตคุณลุงกับคุณยาย เขาถ่าย เพราะว่าเราไม่มีตังค์เราก็ต้องไปขออนุญาตเจ้าของที่เขา เขาทำมาเพื่อที่จะให้ ทุกคนมาชื่นชมว่าเออบรรยากาศดีนะ มานั่งกินได้บ้านเราก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวที่อื่นนะคะ ไร่ขิง ยี่สิบหก นะคะ ซอยไร่ขิง ยี่สิบหก ชะตาธรรมชาติ แล้วเจอกันค่ะ ป้าย รถก็จะพังปะโถ
พระเจ้า
ไปแล้วนะคะ
โจ โจปะโจปะโจ ปะโจปะโจปะโจ ปะโจ โจ ปะโจ ปะโจ โจโจโจ โจโจโจ โจ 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 ใจใจป้า
นี่ถึงแล้วนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ร้านชะตาร้านชานะคะ นี่ร้านกล้วยทอดร้านนี้อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวจอดรถเลยอุ้ยอุ้ย จอดรถจะข้ามฝั่งไปเลย อืม โบกินประจำนะคะ ขอจอดรถหน่อยนะจ๊ะ นี่โบกินประจำเลยร้านนี้อร่อยมาก อยู่หน้าร้านชาเลย ป้าเขาจะขายพวกกล้วยทอดพวกน้ำพวกน้ำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย ของสวนเองทั้งหมดเลยนะ ดูด้วยดูวิธีการทำเขาสะอาดนะคะ หนูมาขอเขาถ่ายรูปวันเนี้ย เจอตากับยายพอดีก็เลยจะขอเขาลงไปถ่ายรูป โอ้ยดูวิธีการทอด หนูจะทอดไปขายกลางไฟแดง
ไปไหน เออเขาจะไม่เป็นไรเขาบอกให้ขายไปก่อนเขาเว้นไม่ให้แล้วเดี๋ยวเย็นๆให้เก็บร้านซื้อ
ป้าไปก่อนนะคะ ไปเร็ว
เสียงไหม
อ่าไอ้ย่าไป ชะตาธรรมชาติจริงๆนะคะ ดูสิ สวยมาก อาย่ามา ไม่ต้องวิ่งค่ะ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง มาเลย แฉะหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างล่าง อันนี้คือบรรยากาศภายในนะคะ แต่โบไม่กล้าเดินเข้าไปหรอก โบไม่ได้ซื้อชาเขากินนะ แต่น่าจะเดินเข้าไปทางสะพานได้แหละ อันนี้มันแฉะนิดหน่อยแหละ เราก็ต้องเดินลุยเข้าไปเพื่อความสวยงาม อาย่าเดินนำเลยค่ะ อ่า
จบน้ำ
อ่า อาย่าเดินนำเลย อ่า ย่าเดินดีๆ อ่ะ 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 เดินดีๆลูก อาย่าร้อนไหม ถ้าร้อนถอดเสื้อ
ไม่ว่า
ถ้าร้อนถอดเสื้อ
ไม่เอา
อ่า ไม่ร้อนนะ โอเค
ไม่ร้อน อันนี้ไม่ร้อน ไป จากน้ำนะ ข้างๆ จบน้ำใจหนู
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็เสียงเสียงหญ้าเสียงข้าวที่แบบเราหาฟังไม่ได้อะเดี๋ยวนี้มันมีแต่ตึกแต่อะไรหมดแล้ว ดูด้วยดูด้วยนะคะ เวลาข้าวพัด อื้อหือ โอ้โห จริงๆชะตาธรรมชาติพากูมาเจอของสวยๆงามๆ
จะหน่อย
อื้อหือ ดมเป็นไง
ค่ะ
หอมไหมคะ
ค่ะ
ไหนขอดมใหม่ ดมใหม่ ดมใหม่ ให้ผู้ชมรู้เลยว่ามันหอมจริงๆนะคะ กลิ่นธรรมชาติ อือ
ในซ่า
เออ ป้าย นี่นะคะ บรรยากาศภายใน สุดยอดเหมือนกัน สวยเลยแหละ แต่เราเข้าไปข้างในไม่ได้อะ หรือจะเข้าไปได้ เขาจะให้เข้าไหม เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อชา แล้วถ้าเราบอกว่าเข้าไปหาญาติได้ไหมอะ <laughs> อ่า ฝากผู้สนับสนุนด้วยนะคะ โบอยากไปรีวิวหลายๆที่นะ ถ้าจะมาเป็นของใช้เก่าๆ อะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายทอดสดหรือขาตั้งกล้องหรือขาแขวนกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ย โบรับนะคะ โบไม่รังเกียจนะคะ ไม่ว่าจะพังหรืออะไรโบก็เอามาโมมาซ่อมได้นะคะ โบจะเอามาถ่ายคลิปวิดีโอกับลูกแบบนี้ค่ะ YouTube ทำให้โบเปลี่ยนชีวิตได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโบไม่เอาเหี้ยอะไรเลยนะคะ แต่พอมาคิดทำ YouTube เราก็ต้องปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น แล้วมันก็ดีอย่างที่โบคิดจริงๆด้วยค่ะ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อุ้ยระวังสะดุดลูก ย่าไปอยู่ตรงนู้นกันไหม จะได้เห็นวิวตรงนู้นด้วย แหม เดี๋ยวโบจะพาเดินเลาะไปดู เราจะพาเดินเลาะไปดูนะคะ เพราะว่า ตรงนี้เป็น เป็น เป็นทางทะลุเดินไปได้ เดี๋ยวไปถึงตรงนู้นก่อน เดี๋ยวโบถ่ายให้ดูใหม่ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ โบพามาชมบรรยากาศของร้านชะตานะคะ ภายในก็สวยมากเลยนะคะ ไม่มีที่ติเลยแต่คือว่าเราก็ต้องคำว่าชะตาธรรมชาติก็คือ คุณต้องคลุกคลิกดินคลุกเลนได้นะคะ คือมันถึงจะให้เหมาะสมหน่อยว่าเรามาสัมผัสธรรมชาติจริงๆนะคะ ที่นี่นะคะ ร้านชาชะตาธรรมชาตินะคะ มีวิวให้ถ่ายสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ ดูสิมีมีมีมุมให้นั่งกินชาด้วย เดี๋ยวโบต้องหาเงินมานั่งหน่อยแล้วแหละ โบอยากสัมผัสสัก ครั้งหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอก เนี่ยธรรมชาติมาก เนี่ยนะคะ เห็นไหมเขามานั่งถ่ายรูปกันตรงเนี้ย มุมสวยมากตรงเนี้ย เพื่อนๆมาถ่ายได้เลยนะ
ด้วย
อะไรคะ
ขนมปัง
อ่ะ
แม่รอด้วย
สำหรับวันนี้นะคะ แม่โบและน้องไอย่านะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้
บาย เดินทางกลับ แล้ว กลับนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับเร็วๆ เดี๋ยวตกน้ำเร็วๆ
ด้วยนะ
อาย่า มันสมควรเล่นอย่างนั้นไหม เดี๋ยวก็ตกน้ำหรอก ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ แม่อุตส่าห์จะมาถ่ายข้างหน้าให้หนู ปู เฮ้ยปู เฮ้ยมีปูนาด้วย นี่ไงเนี่ยเนี่ยปูตัวเบ้อเร่งเลย
ไหน
เพื่อนๆมาที่นี่ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ
วีโบ อีโย วัน
ตอนนี้นะคะ ขอผู้สนับสนุนทุกคนไม่ได้ขออะไรเลยนะคะ ขอแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนโบไปด้วยนะคะ เพราะว่า หนึ่งพัน คนถึงจะได้รับรายได้จาก YouTube นะคะ โบจะสร้างแต่คลิปดีๆนะคะ แล้วก็คลิปเตือนใจด้วยนะคะ เพราะว่าโบใช้ชีวิตเสเพมาก่อนนะคะ ตอนนี้โบวางมือแล้ว แต่ยังไม่ตัดเล็บสักที แล้วเจอกันนะคะ ไป นี่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน สวยมาก เดี๋ยวโบต้องหาโอกาสมากินให้ได้นะคะ ถ่ายมุมไหนก็สวย เป็นอะไรลูก เดินมา ดูสวยมากเลย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ บรรยากาศแบบธรรมชาติเลยแหละ อ่ะย่าอยู่ตรงนี้ อ่ะเดินตามมาสิ